สำหรับที่วันนี้วันนี้ก็เป็นวัน ออกพรรษาวันแรก เมื่อวานสิบห้าค่ำ นะวันนี้ก็ออกพรรษา และ ก็ได้มีผู้ถามมาบอกว่า วิธีเริ่มดูใจเต้นต้องเริ่มต้นปฏิบัติยังไงครับหลวงพ่อ สำหรับผู้ที่เริ่มดูใจเต้นแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อน แต่ตาตอบตรงๆเลยก็ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ เป็นฐานที่ตั้งของสติก็คือเจริญสติไปตามฐานฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม สติปัฏฐานสี่ที่มุ่งเน้นโดยตรง ถึงดูการดูใจเต้น ก็คือแนววิธีการปฏิบัติสัมปชัญญะบัพพะในหมวดหมู่ ที่จับความรู้สึกโดยเฉพาะ ถ้าเป็นอานาปานุสติบัพพะนี่มันจะมุ่งเน้นไปในทางอัตตา นะแต่ก็เข้าก้าวเข้าสู่วิปัสสนาได้ก้าวเข้าสู่ใจเต้นได้เหมือนกันก้าวเข้าสู่ใจเต้น แต่ไม่โดยตรงนะครับมันมันเป็นการเกิดเป็นการจากอารมณ์หายใจไปสู่การเกิดดับของจิต แต่นี่เราเริ่มจาก ฐานของ สัมปชัญญะบัพพะเนี่ยคือมีสัมปชัญญะคือมีความรู้สึก ในการคูไว้เข้าเหยียดไว้ก็ออกอย่างเย็นยกมือเนี่ย เอาข้อศอกแนบลำตัวเนี่ยข้าพเจ้าได้อธิบายในหลักการเจริญสติปัฏฐานสี่ใน หน้าโปรไฟล์ข้าพเจ้าไปเปิดดูเหอะ บอกเป็นขั้นตอนเลย จะเริ่มต้นยังไงก็เริ่มต้นก็สมมติว่ายกมือในกำหนดความรู้สึกในกลางฝ่ามือ นะแล้วก็ข้อศอกแนบลำตัวเวลานั่งเนี่ยหรือจะยืนก็ช่าง มันแนบลำตัวอยู่เสมอแล้วก็ยกขึ้นไประยะระยะระยะพร้อมทั้งกลางไอ้ทั้งทั้งขยับนิ้วมือ ลักษณะนั้น ทำเรื่อยๆยกขึ้นแล้วก็ปล่อยลงพอจะถึงที่สุดแล้วเราก็ดึงขึ้นให้มันหน่วงเอาไว้ ถ้าปล่อยลงมันสบายมันปล่อยวางเลยเราหน่วงเอาไว้เพราะเราต้องการเจริญสติ เนี่ยสร้างกำลังสมาธิ จากความรู้สึกในฝ่ามือ ยกขึ้นพอไปถึงที่สุดยกไประยะระยะสักสามสี่ห้าระยะหรือสิบระยะก็ช่างอะแล้วก็ลงไประยะระยะความทั้งขยับนิ้วมือ เนี่ยขยับนิ้วมืออย่างเงี้ย ไอหัวแม่โป้งตรงเนี้ยเนี่ยนะสัมผัสกับไอตรงเนี้ยเวลาดึงออกมันจะมีเนิบหนึ่งเนิบหนึ่งหรือที่ความรู้สึกที่กลางฝ่ามือหรือว่าที่ปลายนิ้วมือเวลามันเคลื่อนไหวมือเนี่ยขึ้นไประยะระยะลงไประยะระยะเนี่ยมันจะมีความรู้สึก เสียวเสียว หรือสู้ซ่าสู้ซ่าหรืออะไรเหมือนกับลมปะทะปลายนิ้ว อันนั้นก็ดูได้ อันนี้เป็นวิธีการเริ่มต้น จับความรู้สึกนั่นเองในการที่เรียกว่า นะ พอจับไปมากๆในฐานกายมือเนี่ยเป็นฐานของกายนะลมหายใจก็เป็นฐานของกายดินธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นฐานของกายทั้งนั้น นะดูลมหายใจ หรืออย่าขี้เกียจยกมือ นะ แล้วเอาสัมมัญญาแบบที่ว่าลมเป็นฐานของกายกระทบกับปลายจมูกก็เป็นฐานของกาย ในร่างกายของเรามันมีวิญญาณอยู่แล้วธาตุลมกับธาตุดิน นะที่มันเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกลมหายใจเนี่ยมันเสียดสีที่ปลายจมูกเนี่ยมันจะมีวิญญาณก็เรียกกายวิญญาณ วิญญาณนั่นก็คือตัวจิตนั่นเอง แต่มันทำหน้าที่ในการรับสัมผัสก็คือกายวิญญาณนั่นเองจิตที่ทำหน้าที่รับสัมผัสก็คือกายวิญญาณ วิญญาณก็คือจิต เมื่อลมปะทะที่ปลายจมูกเนี่ยเราดูที่จุดเดียวก็ได้มันจะมีความรู้สึกกระลมกระทบ ถ้าเราตักกำหนดไม่ทันเนี่ยมันจะเข้าไปถึงอ่าหรือกำหนดมากๆลมเข้าลมออกร้อยคู่พันคู่หมื่นคู่สอนแขนแสนคู่มากๆเข้าเนี่ย โดยการเราเอาสติของเราจ้องอยู่ที่ตรงนั้นน่ะ มันจะเกิดความแสบขึ้นมา มันจะผ่านอารมณ์ต่างๆอารมณ์ฟุ้งซ่านราคะโทสะโมหะอะไรคิดทางโน้นคิดทางนี้ ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างเราก็ดูแต่ลมอย่างเดียวที่กระทบกระทบที่ปลายจมูกแล้วดูความรู้สึกนะที่ลมกระทบ ดูมากๆมันจะแสบเขาเรียกว่าเป็นฐานเวทนาแล้วเป็นทุกขเวทนา เราต้องดูให้ชัดเข้าไป ในระหว่างที่มันกระทบเราก็ทำอย่างนั้นเนืองๆเรื่อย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 ๆ ทำมากเข้ามันก็จนกระทั่งจิตใจของเราที่มันไหลไปทางโน้นแล้วไหลทางนี้เริ่มอยู่ที่แล้วเริ่มสงบ เริ่มสงบแล้วเราก็จะเห็นลมหายใจเข้าออกเอง นะผ่อนจากหยาบไปสู่ละเอียดเข้าออกเองถ้าเราดูมากๆแล้วมันจะรู้เองล่ะ เข้าออกเองแล้วมันจะมีการกระทบที่ชัดเจนมากเลยที่ปลายจมูก นั่น เริ่มต้นเนี่ย คราวนี้เราก็ถามว่าถ้าเราเริ่มต้นดูใจเต้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นอย่างไร นะก็บอกแล้วในสัมมัญญาบัพพะคุยเอาเข้าเหยียดว่าออกเหลียวซ้ายแลขวาเนี่ยเวลาเรายกมือมากๆแล้วมันจะเข้าถึงใจเต้นเองแหละกำหนดความรู้สึกในฝ่ามือมากๆกำอาจจะกำไม้กำมือเนิบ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 ตรงนี้ก็ได้ นิ้วนางเนี่ยสัมผัสก็อุ้งมือ มาดึงออกมันเหนียวเนิบเนิบเหมือนกันเหนียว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 เหงื่อเราเหนียวเหนียวเนี่ยเนิบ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 ทำจนกระทั่ง นะตอนแรกถ้าไม่มีไม่มีก็เอาอันเนี้ยถูถูฝ่ามือแล้วก็ดึงกดแล้วก็ดึงออกหรือถูปลายนิ้วมือหรือเอาน้ำลายแตะก็ได้ <laughs> น้ำลายแตะแล้วก็กุมกำ กำแล้วก็ดึงออกมันมีเนิบนึกนึกทำไม่ได้ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง ทำไม่ต่อเนื่องร้อยครั้งสู้ทำต่อเนื่องสักสิบครั้งหรือครั้งหนึ่งไม่ได้ ถ้าทำทำสิบครั้งต่อเนื่อง นะดีก็ทำห้าครั้งเว้นไปไปทำอย่างอื่นแล้วก็มาทำอีกห้าครั้ง มันได้ผลช้า ต้องทำให้มันต่อเนื่องพอต่อเนื่องแล้วจิตใจเราสงบ แล้วจับความรู้สึกเนี่ยได้สงบแล้ว นะไม่ไปไหนแล้วเหลือจิตก็เรียกว่ามีกำลังแล้ว จาก ไอ้ไอ้เนี่ยศรัทธาเราต้องก่อให้เกิดศรัทธาก่อนบางคนก็ปัญญามากไม่มีศรัทธาแต่ว่า ถามผู้มีปัญญาปฏิบัติไหมก็ปฏิบัติได้ลองทำ เหมือนรสเปรี้ยวเนี่ยเราลองชิมที่มันเปรี้ยวจริงไหมเราไม่เชื่อว่าเปรี้ยวเราลองชิมแต่บางคนก็เชื่อเลยเชื่อคนที่กินไปก่อน ชิมไปก่อนแล้วก็เปรี้ยวไปอย่างนั้นเออ กันนี้ถ้าเราลองชิมปุ๊บเราจะรู้รสเปรี้ยว คนมีปัญญา โดยพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยถึงไม่เชื่อเราก็กำหนดความรู้สึกดูแล้วกันทำทำให้มันชัดเจนทำให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องเดี๋ยวมันชัดเองแหละพอจิตเราเริ่มสงบ เริ่มไม่ไปไหนแล้วมันจะผ่อนวางแล้วมันจะเห็นความรู้สึกแป๊บจากเนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งเวลาขยับนิ้วมือเนี่ยมันแป๊บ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 เหมือนฟองน้ำแตกอะ ถ้าเรายกมือเนี่ยถ้าเรายกขึ้นขึ้นลงลงยกขึ้นลงลงแล้วก็ข้อศอกแนบลำตัวนะ ยกยกไปข้างหน้าก็ได้ยกข้างๆก็ได้แต่ว่าให้ข้อศอกแนบให้เคลื่อนไหวเฉพาะแขนแขน แขนกับมือ ท่อนล่างแขนท่อนล่างกับที่มันติดกับมือให้มันเคลื่อนไปแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดอย่างนี้ทำความรู้สึกมากๆมากๆเข้า สติ จากมีศรัทธาทดลองทำถึงจะศรัทธาไม่เต็มที่แต่เราทดลอง เมื่อเราทดลองแล้ว เราจะเห็นเราจะเกิดศรัทธาว่ามันมีจริงแล้วเราคราวนี้มา วิริยะเราต้องมีความเพียรในการกำหนดความรู้สึกตัวเนี้ยให้มากๆให้ต่อเนื่องจนกระทั่งมันชัดเจน สติสติมันก็จะดีขึ้นสติอยู่กับความรู้สึกในการกำไม้กำมือนิดหนึ่งหรือความรู้สึกที่เสียดสีที่ปลายจมูกแล้วเราดูเมื่อมีสติแล้วก็มันจะ ศรัทธาวิริยะมีความเพียรกำหนดความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกมีสติอยู่ตรงนั้น นะและความตั้งมั่นจะค่อยๆพอกพูนเพิ่มกำลังขึ้นจนมีกำพระกำลังก็เรียกกันว่าเป็นสมาธิพละจากสติพละเป็นสมาธิพละ มีกำลังขึ้น พอดูมากเข้ามากเข้ามันชัดเจนต่อเนื่องมากเข้ามาเข้ามันผ่อนวางได้กายมันผ่อนวางได้ก็เป็นปัญญาพละแต่เป็นปัญญาโลกิยะนะ นอกจากมันผ่อนวางโปร่งเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วถึงจะเป็นปัญญาแหละเป็นวิปัสสนาแหละ แต่ยังไม่เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันยังยึดอัตตาอยู่ ก็คนที่ผ่อนวางได้ยังไม่มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการทรงสมาธิ ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วคนถึงจะไม่เชี่ยวชาญชำนาญแล้วกำหนดความรู้สึกมากๆเข้าเหมือนกับมันจะไปตัดอุปทานในรูปกับนามแล้วก็กลายเป็นปัญญาเห็นรูปนามเกิดดับ เพราะฉะนั้นทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นทุกข์ทั้งหลายตั้งตั้งอยู่แล้วก็ทุกข์ทั้งหลายก็ดับไป หน้าวิธีการดูใจเต้นเนี่ยของข้าพเจ้าแนะนำสัมมัญญาบัพพะแต่ว่าเป็นสัมมัญญาจากลมหายใจกระทบปลายจมูกเป็นความรู้สึกต้องดูให้มันต่อเนื่องชัดเจนนะ ถ้าเรานั่งสักชั่วโมงเราก็พยายามดูให้มันชัดเจนต่อเนื่องเลย พอดูชัดเจนต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยมันจะผ่านจากหยาบไปสู่ละเอียด จาก นะเห็นกายเห็นกายหยาบไปสู่กายส่วนกายละเอียดก็คือรูปละเอียดหรือว่ากายวิญญาณที่ละเอียดขึ้น เมื่อไปสู่ความละเอียดแล้วมันจะเห็นใจเต้นเอง เมื่อได้อารมณ์สงบพอสมควรผ่อนวางได้มันจะเห็นใจเต้นเอง เพราะว่าหัวใจก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเหมือนกัน เป็นธาตุดิน ผสมไปด้วยธาตุดินน้ำไฟลมอะไรมันก็จนกระทั่งเป็นหัวใจแล้วก็มันก็เต้นเพราะมันมีชีวิตมันก็ต้องเต้นพอเต้นเนี่ยแล้วเราก็จะจับได้ทันตรงนั้นจับความรู้สึกใจเต้นได้ทัน เพราะนั้นเริ่มต้นอย่างนี้นะ หรือว่า ถ้าเป็นฆราวาสแล้วอารมณ์มันหยาบๆเราก็ออกกำลังกายนะถ้ามันอ้วนนะออกกำลังกายเดี๋ยวก็ใจก็เต้นแต่มันไม่ทรงตัวไง แต่ถ้าเข้าสมาธิมากเกินไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำอะไรมากเกินไปมันก็ไปกดไม่เห็นใจเต้นอีก การที่เราดูใจเต้นเนี่ยเพื่อให้ได้ทั้งศีลสมาธิและวิปัสสนาเนี่ยพร้อมเห็นทุกข์กับความดับทุกข์